ลิเวอร์พูล สโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสเซ็นสัญญาคว้าตัวบรูโน่ กีมาไรส์กองกลางคนเก่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยอาจจ่ายค่าตัวเพียงแค่ สามสิบสอง ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลในช่วง สาม ปีข้างหน้า มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทัพหงส์แดงแสดงความสนใจ หลังจากที่พวกเขาเคยติดต่อกับนิวคาสเซิลเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามกีมาไรเลือกที่จะอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คต่อไปหลังจากที่พวกเขาคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ก่อนที่จะตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่ ห้า ปีเมื่อเดือนตุลาคม กระนั้นด้วยสถานการณ์ด้านการเงินในปัจจุบันของทัพสาลิกาดงอาจทำให้อนาคตของกีมาไรสั่นคลอนอีกครั้ง เนื่องจากมีรายงานว่าสโมสรขาดทุนถึง เจ็ดสิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมของเอ็ดดี้ฮาวอาจต้องขายหนึ่งในสตาร์ของทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์เพื่อทำให้งบการเงินมีความสมดุล อาสื่อดังในสเปนรายงานว่า กีมาไรตกลงเรื่องค่าฉีกสัญญาจำนวน เก้าสิบแปด ล้านปอนด์โดยจะเป็นการแบ่งจ่าย สาม งวด งวดละ สามสิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะที่บอร์ดบริหารนิวคาสเซิลมองว่านักเตะเป็นหนึ่งในแข้งที่พวกเขาเลือกจะขายโดยมีลิเวอร์พูล ปารีสแซงต์แชร์กแมง บาร์เซโลนา และเชลซีแสดงความสนใจ ทั้งนี้ดาวเตะเลือดแซมบ้าวัย ยี่สิบห้า ปีสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมจบอันดับ สี่ ในตารางลีกสูงสุดเมืองผู้ดี โดยนักเตะซัดไป สี่ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จากการเล่นในลีก สามสิบสอง แมตช์ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ